สบายดีเด้อพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยเด้อพี่น้อง พากันมาหาเห็ดพี่น้อง หาเห็ดรวมอีกแล้ว มาสองคนพี่น้องมื้อนี้ มากับสวรรค์ ขึ้นแต่ใส่บาตรแล้วก็พากันจั่นมาเลย มาก็เงียบได้ เพราะว่าเขาเจ้าอันเฮ็ดข้าวสากหรือว่ายังบ่ได้ขึ้นแต่วัดเนาะ ไปนี่ ไปลุ้นกันพี่น้อง ข่อยสิหมานบ่เนาะมื้อนี้ อำมาลาบ่ได้มานำเด้อพี่น้อง หาเห็ดก็แม่นเสี่ยงดวงเด้อ คันคนหลายก็ไผดวงดีก็ได้ เข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่ขึ้นใส่บาตรเนาะ เข้าป่ามาหาเห็ดกับสาววันพี่น้องมื้อนี้
บ่ได้เซาเด้อ สบายดี พ้อแล้วจ้า
มาฮอดแล้วก็พ้อเลย
เบิ่ง บ่ทันได้เข้าฮอดป่า
เห็ดหน้าอ่อนพี่น้อง นั่นแหละ
ตัดแล้วนะคะ นี่ มื้อนี้ยังงามอยู่ ออก 6 มื้อแล้ว
มันแบบว่า
มันออกไปนำเรื่อยๆ ดอก
มันเป็นโพรงขี้ดินขี้ไม้นะพี่น้อง
มันเป็นดิน
ยังจุ่มอยู่เนาะ แต่ว่าคันเฮาไปไวมันบ่เห็นเด้พี่น้อง มื้อนี้
นี่เบิ่ง
มันทางกระพ้น โอ้ สามดอก
คักอีหลี
เงียบพี่น้องมื้อนี้
ยังทันได้เห็นไผมา
เห็นแต่เฮาสามคน สองคน
มากันสองพี่น้องก็มาเสยเหเบิ่ง
นี่หมานเลยจ้า
หมานจ้าหมาน
เห็ดหยัง เห็ดไข่วัน มันเห็ดหน้าอ่อน ออกไปนั่นสะเงอะหินนี่เบิ่งแน่ผู้ นี่พี่น้อง เห็ดหน้าอ่อน นี่เจอแล้ว พี่น้อง เจออีกแล้ว มันบ่เห็นเนาะ ส่ำหนึ่งเนาะ
เฮาบ่ต้องย่างไว ใบตองปกใบหนึ่งมันก็บ่เห็นเด้พี่น้อง เบิ่งตินี่ เบิ่ง ฮะ เพราะว่าขามันบ่ยาวคือเห็ดละโงกเด้ มันจะบ่ได้หาง่ายแบบนั้นเนาะ
มันบ่พ้นฮอดพื้นใบตอง
ใจเย็นๆ แล้วไปซ่าๆ สินะ
ข่อยยังบ่เห็นจักดอกพี่น้อง มีแต่สวรรค์เห็น นี่
บานแล้ว
นี่เห็ดหน้าอ่อนเป็นอันนี้เด้อ
โอ้ ยังแข็งเด้อ มื้อนี้ฝนบ่หำ
กำลังบาน
คันเบิ่งบ่คักมันคือ
เนาะ มันบ่เห็นแหม
มันกำลังพ่นจะบ่จะแดะ
ดอกจูมมันเดินขามันยาวๆ นี่เซมาเจอแล้ว เห็ดหน้าอ่อนพี่น้อง มื้อนี้ป่าเงียบกริบเลย ป๊าด เสียงท้อง <laughs> นี่ เกิดอยู่นำป่าไม้เพ็กพี่น้อง พี่น้องมาเจอเห็ดไข่สองดอกงามงามเลย เห็ดสองสามดอก แยกกันไปเลยพี่น้อง กับสวรรค์ โคกกว้าง งามแฮงเนาะ กำลังจูม งามๆเลยจ้า ฝนตก บ่ตกห้ามนะ มันแข็งพี่น้อง ยังดอกน้อยๆอยู่เบิ่งนะ นี่ ดอกส่ำนี่งามกินแซ่บ ฝนก็สิตกก็ได้นี่ งามกะแต๊กะเจ้า อุ้ย เห็ดไข่เด้อนี่ เบิ่งหน่อยพี่น้อง เห็ดไข่ ยังดอกน้อยอยู่เนาะ ยังจุ่มอยู่ เบิ่งแม่ ตอนนี้ฝนเริ่มตกลงเม็ดเลยพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ฮ้องหึมหึมมา ฝนรินคู่มื้อคู่มื้อเด้ แต่ว่าบ่แฮง งามกะแต๊กะเจ้า เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ด สะลอยเห็นเขาเจ้าเอาลงสะออน สะออน สะออน เห็ดฝั่งไทยเขาเจ้าเอาลงหลายเนาะพี่น้อง อยู่นำภูนำเห็ดสมปี เห็ดละโงกเนาะ แต่อยากไปเก็บ สามดอก งามตัวนี้ พี่ ดอกน้อยก็ยังมีอยู่เนาะ พี้ พู้น งามดอกนี่ สองดอก ป๊าด ดอกใหญ่แท้ งามแฮง เห็ดข่านี่พี่น้อง เอิ้นว่าเห็ดข่า ยังบ่พ้อแบบที่เป็นหมู่หลายๆดอกเนาะ ยังก็เห็นบ่ละ สองสามดอก เห็ดหน้าอ่อนเด้ นี่ เห็นได้เก็บไปเรื่อยๆ พอได้เก็บเนาะ เขี่ยสะไปทัน นี่เด้พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง มาเจอเห็ดหน้าอ่อนอยู่เด้นี่ เป็นหมู่อยู่ พี้จ้า ในฮ่มป่าข่อย ดอกนี้งามอยู่พี่น้อง เราต้องตัดเอา นี่ไงที่สิล้างง่าย สี่ห้าดอกหมู่นี่ เห็ดข่าพี่น้อง แซ่บคือกันเห็ดข่ากะ เอาเบิดพี่น้อง เห็ดหยังกะ ว่าเห็ดกินได้ พู้นดอกหนึ่ง ตอนนี้แดดกำลังเริ่มออก นี่ เจอแล้วสองดอก หมานๆ งามงาม สามดอก เห็ดข่า เอ้ย เห็ดถ่าน ตอนนี้ฝนกำลังสิตกพี่น้อง ครึ้มมา ครึ้มมา ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง กำลังเห็นเห็ดเนาะ ตอนนี้กำลังเอื้อน พากันเลาะหาเห็ดอยู่แถวมัน น้ำไหลแถวฮ่องอะโจกๆ หานำพะลานหินนี่พี่น้อง บ่แม่นภูได๋ บ่แม่นเจ้ยภู แต่มันเป็นพะลานหิน เป็นพะลานหินกระเดิบกระเดียบเนาะ เก็บไปเรื่อยๆ เห็นไปเรื่อยๆ อันนั้นเห็ดเบื่อเด้ พู้น อันนั้นเห็ดเบื่อ เห็ดถ่านพี่น้อง มันออกเป็นหมู่เด้เห็ดอันนี้กะ เมือแล้วพี่น้อง ฝนตกแฮงๆเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายบ่ได้ ป๊าด เต็มกะต่าเสยพี่น้อง เบิ่งของสวรรค์
กะต่าน้อยๆนะคะ บ่เอามา
หลาย โอ้ หมานเด้อนี่
บ่ได้มีคู่มีคนพี่น้อง มีแต่ซุมเฮาเฮ้ย
นี่พี่น้อง ถือว่าหมานเด้ ข่อยมามื้อนี้เนาะ กายเคิ่งเลย เกือบเต็มจนขอน
กะต่าบ่ใหญ่
สวรรค์น่ะลาวเต็มพี่น้อง เห็ดหน้าอ่อน เห็ดหน้าอ่อน เห็ดถ่านเนาะ อันสิเป็นอันเห็ดกาบยางพี่น้อง เจ้าเอิ้นเห็ดกาบยาง อันนี้เห็ดข่า
ดอกหนาๆ
เห็ดถ่านอันนี้ เห็ดหน้าแหล่บ่อันนี้ อันเห็ดหน้าแหล่พี่น้อง อันนี้เห็ดหน้าอ่อน ต่างกันเนาะ แต่ว่าเห็ดอันดอกหนาๆเนาะ นี่ ได้ดอกส่ำนี้คือสิคักพี่น้อง
มันมีจุ่มเห็ดอันนั้น เห็ดข่า จักสิว่าได้บ่ เฮาบ่ฮู้ดอก มันเป็นสีตับหมู หาเอาเสย
เห็ดอันนี้บ่จัก อันตัวบางๆนะ อันนี้ของสาวหลอยพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยังอันนี้
เห็ดอันนั้น เห็ดโคกอันนี้นะ
แม่นบ่ เกือบเต็ม หมานเด้อมื้อนี้
หมานฝนตกจ้า
ฝนกะตก
เบิดโคกมีแต่ซุม
เพิ่น ตกเท่าใดนั่น มาสองคน ตกแฮงๆ แต่ว่าตกบ่ดนเนาะ แค่เมือ
ไปจ้า
โพนเห็ดไข่เบิ่งแหม เห็ดไข่กำลังเกิด สะลอน เบิดป่าก็มีตั้งแต่สองคนนี่นะพี่น้อง พากันขี่รถมาจอดไว้ สิพากันเมือแหละ ออกเมือแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าหมาน มันได้เก็บไปเรื่อยๆเนาะ เห็ดอันนี้นะ พ้อเห็ดเป็นหมู่ เพราะว่าฝนตกหึมๆมา โทรศัพท์ก็เปียกเบิดพี่น้อง จอดรถไว้ ได้เห็ดละโงกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองไข่หนึ่ง
ก็ได้จุหนึ่งค่ะ อยู่ลุ่ม
มีแต่ขี้เหยื่อ บุป่าไป ป่ากะกออยู่แถวนั้น รถคันนี้เขาเจ้ามาหาเห็ดบ่จักเนาะ สองคน ออกเมือแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งน้ำแถวหนทาง เบิ่งน้ำ ฝนตกแป๊บเดียว น้ำเต็มเบิดเลย น้ำจนไหลลัดทางเนี่ย มันบ่มีคลองออก มื้อนี้มาหาเห็ดเป็นมื้อที่ 6 มั้ง ที่ 6 ที่ 5 นี่แหละพี่น้อง มื้อที่ 5 เนาะ คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ มากับสวรรค์ สบายดี